อ่าโอเคเนาะมาวันนี้ก็ว่างเนาะอ่าก็เลยมาอัดคลิปอ่าสิมาวิเคราะห์การเทรดเทรดทีจริงเนาะมาเทรดทำกันเนาะมาวิเคราะห์กันว่ากิสิเป็นไปได้บ่เนาะนี่ยนะวันนี้ก็มาเพิ่มกันเลยเนาะเอาสิปรับเงินแล้วเนาะใส่หนึ่งจุดหนึ่ง เหรียญเนาะ <S <S เขาสิเหลื่อมไม้ต่อไปเนาะ <S <S ถ้าหากว่าไม้นี่มันเป็นเขียวทาไม้ต่อไปมันเป็นเขียวอีกให้เขาตามแดง,งเนาะตัวนี้มันสิเป็นวิธีการพาเขาวิเคราะห์กราบเนาะตัวนี้นะเขาสิเป็นพาวิเคราะห์กราบของมันเนาะตัวนี้นะี ทำมาทำตากนันไงเนะาะเบิ่งว่าไม่นี่นซีพิ้นหรือซิลัวเนาะกะแบกบคอยทินเนาะมันก็บ,บ่ยอมขึ้นาไหมเนาะขอไปแดงเนาะถ้ามันซิขึ้นมันซิขึ้นจวดเลยเนาะไ่เนาะ สิขึ้นเนาะมันต้องกลายแทงเทียนตัวนั้นขึ้นไปเนาะเขาจะสังเกตเมืองว่ากาบตรงนี้เนาะมันมันมีพักดันน้องเนาะกาบตรงนี้นะเขาจะสังเกตอ่าเบิง่งเบื้งกาบไม้นี่เนาะไม้นี่นะมีสีเขียวยาวนเนาะ มันจะมีแห้งพักดันลงเนาะส่วนตัวนี้มันบูมีใส่เทียนปลาเนะาะฮอคเลยตามแดงเนาะ่าเนะาะฮอสิเดินเงินไปเนาะหน่งจุดเมกี่ยวใส่หนึ่งจุอ่าหนเนาะ <c oughs> สนใส่ห <c oughs> นเนาะส่วนตัวนี้มันปลาใส่เทียนเนะาะขอขอตามแดง่เนาะฮ <c oughs> าสิสังเกตเมืองว่า <c oughs> สไมนี้ สองไม้นานะมันสีเทาเทียนกันเนาะแล้วก็ไม้สีตัวนี้เนาะมันสีเป็นอ่าเขียวแต่ว่านปะใส่เทียนนะเนาะเขาก็เลยส่วนเทียนมาเนาะก็เลยเอาแดงเนาะลองเบิ่งน้ำกันว่าสีถึกบ่อมีอสีลวงเนาะกะบ่ค่อยเก่งเนาะวีเคราะกาบเลยไมอย่างเนาะกะพอไปได้เนาะสองไม้ติดแล้วเนาะข้าก็ปรับเงินต่อไปเนาะ ที่เฮาใส่ไปอ่ะหนึ่งจุดห้าที่เนี่ยใส่หนึ่งจุดเก้าเนาะใส่หนึ่งจุดเก้าสังเกตยังไงเลยว่าถ้ามันลงยาวแบบนี้เนาะแหงพักดันที่มันจะมีมันมีอยู่เนาะเขาขอเสื้อวันนี้เนาะมันซืขึ้นได้บ่เนาะเพราะว่าถ้าเอาตามกราบ อันนี้วิเคราะห์ตามกราบเนาะวิเคราะห์ตามกาบเน่ยเพราะว่าไม้นี้เนาะนี่มันมีแห่งพักดันขึ้นเนาะแล้วก็มันเป็นไม้ยาวอีกเนาะก็เลยสีเขียวเนะาะว่าสีใดเพรเนาะแสงว่ามันมันมันกลับตัวถึเนาะมันกลับตัวอ่าฮาวิเคราะห์ก็ถือไงเ,เนาะเมื่อกี้นะ เพราะว่าไม้นี้มันมันทะลุลงแล้วมันมันไก่อ่าเส้นเส้นเอียเนาะมันไก่เส้นเอียตัวนี้เนาะเอาก็เลยเอาเขียวเมื่อกี้เนาะคเอาทำเงินต่อไปเนาะเอาีไซส่สสองจุดสามเลยเนาะตัวนี้มันปลาเซเทียนหนึ่งแต่ว่ามันก็เอาตามแดงเนาะเอา เราสังเกตเลยว่าแทงเทียนตัวนี้เนาะแทงเทียนสีแดงตัวนี้นะมันมันลงบนบริเวณบงบอกว่ามันยังสีขึ้นอยู่เนาะแต่ก็บ,บ่าว่เนาะแหงแหงแหง้งซมมันหลเนาะแต่ตัวนี้เบิง้งอ่าเข่าตามกาบเนาะค่อยไปเคาะตามกาบบริเวณที่เคาะตามแทงเทียนเนาะสวยแมมนี่มัน มงบอกว่ามันมันไปตามเทนวันนี้เนาะเอาฮาสิบุอตามเทนวันนี้เนาะสามจุดสองมันสิเป็นแทงดูจีแบบนี้เนาะถ้ามันทะลุลงอ่าเสือว่าตามเทนต่อนอะเอาตามเทนเนาะ เสือแห่งเทนมันเนาะเพราะว่าแห่งเทนมันยังมีหลายอยู่เนาะเอาสังเกตเพิ่งอ่าเทนเส้นสีแดงนี่เลยเส้นสีแดงนี่เลยเพราะว่าแห่งเทนมันยังมีลายอยู่เนาะเขาก็เลยไปแดงเนาะดูนน้ำกันเนาะไม้นี่ว่าสีล่วงหรือสีได้เห็นบ่ เาเวลาเขาเทเขา,าต้องวิเคราะห์เทนกับกาบไปน้ำเนาะให้สังเกตเบิ่งเนาะตัวนี้เขาก็ปรับเงินคุณเงินไปเนาะ4.2ตะัวนี้แหงซื่อมันหลายเอาขอไปเขียวไหมนเนาะเอาตามโบได้ตามเทนเนาวนี้สวนเนาะเอาเพราะว่า มันสิมีแหงพักแห่งพักดันตัวนี้นะมันสิโหดตัวขึ้นเนาะเขาก็เลยเอาตามาส่วนเนะเาะเก็เลยส่วนเพราะว่าตัวนี้มันมีแหงพักดันเนะาะเนาะสีวินหรือว่าสีล่วงเนาะไม่นี่คือไหนบ่บ่ยอมขึ้นเนาะ ขอมากอะถืออยู่เพราะว่ามันก็นเป็นแทงโดจิน้อยๆเนาะมันปะใส่เทียนหน่อยอย่างมันหลอกเขาเนาะนี้เนี่ยเมื่อกี้เขา4.2เขา5.2เนาะตัวนี้ขอนำเทียนเนาะเาขียวต่อ ซื้อแห้งคายมันมันเท่าเทียนกันสีเคียวไดบอเนาะเียเอ่ะมันมันเริ่มกลับตัวเพราะว่าอ่าแท่งตัวนี้เนาะแท่งตัวนี้มันมันมีโดจีน้อยๆแล้วก็ เห็นปะสองแทงมันเท่าเทียมกันเข้ากันเลยไปเขี่ยมันกันบบ่อยอมลงเนาะเลยไปเขีย่ยแบบนี้เนาะเวลาเทาเท่าทีสังเกตเพิงแท่งเทียนกับตัวนี้เนาะแท่งเทียนกับกาบมันเทาทีสังเกตเป็นน้ำกันเทาทีวิเคราะห์ไปเลยไปพรอมกันเลยสองตัวนี้เนาะถ้าเท้าจื้อถ้าเทาเจือกาบกับแท่งเทียนตัวนี้ได้เนาะก็ถือว่าโอเคเลย การเทศนะมันก่บ,บริย,ยางส่วนตัวเมื่อกี้เนาะตัวนี้นะมันปลาใส่เทียนเอาวิเคราะห์กระทึกแล้วเพราะว่ามันก็บ,บอยมอมลงแล้วก็บ,บอยมอมขึ้นเขาก็เลยไปเขียวอ่าฮะวิคหไม้ต่อไปเนาะปรับเงินไปเส่หกหกเนาะใส่ยหกจุดหก มันเริ่มกลับโตถ้ามันทะลุถ้ามันทะลุซองแทงเทียนนี่เนาะสีตามเทียนแต่ตัวนี้มันบมดทะลุขอตามเทียนต่อเนาะเขียวตัวแต่ก็ว่าวกันเลยเนาะแห้งแ้ไข่มันก็หลายเพราะว่าตัวนี้มันมันมันปะใส่เทียนเนาะมันปะใส่เทียน าสีแดงมันก็สีแดงอ่าเป็นแดงโดจิถ้ามันสีเขียวมันก็สีพุ่งขึ้นเนาะหรือว่ากลางๆเอาสีวินหรือสีล่วงเนาะเบิ่งน้ำกันสวยเอาวเค้อมาจากไม้เนะาะผาดจากไม้ไปเบ่งน้ำกันเอา วิเครหมาหไม้สไม้สมไม้สไม้ห้าไม้หกไม้เจไม้แปดไม้แปดาดสก็ถือว่าโอเคนะ <c oughs> เนาะแปดขาดสองแปดวิเคราะห์แไม้แต่พาดสไม้เนาะนะก็ถือว่าสัมมี่ก็โอเคเนาะถ้าทุกคนจะแล้วแต,นะต่ออาาเนาะกัน วิเคราะห์มันสิต่างกันบุคคลเนาะมันบุคลิกันบางคนกะมักวิเคราะห์กราบบางคนกะมักวิเคราะห์แต่งเทียนส่วนตัวขออ่อยสิมักอาวิเคราะห์กราบหลายกวัวเนาะส่วนแต่งเทียนนี่บอออ่ค่อยถนัดแต่กะพอไปได้เฮาลองมามลองอ่าไม้นี่เนาะใส่เก้าจุดเก้าเลย ไปาอไปเฮียมกันถ้ามันปะไซเทียนแบบนี้เอาคอแดงเนาะนี่คอแดงสีวินดีด่วนเนาะเพราะว่ามันการบอยอมขึ้นและการบอยอมลงถ้ามันสิเป็นแดงก็แดงโดดจิน้อยๆถ้ามันสิขึ้นมันพุ่งเลยนเนาะเห็นปะ วันนี้มันพุ่งแล้วบ่ก้อนนะเมื่อกี้อันนี้วิเคราะห์ตามกราบเนาะถ้าเอาตามกราบค่อยหาเสี่ยงแดงเพราะว่ามันปะเซทเทียนเป็นตัวจีแบบนี้ค่อยก็เลยเอาแดงแบบแบบนี้แ่ะทุกคนลองวิเคราะห์น้ำกันเนาะว่าเป็นอะไรก็คอมเมนต์าแต่คลิดบ้างเนาะค่ะวิเคราะห์ไปเรื่อยๆเนาะคนทีได้ มีอย่างปรึกษาก็ปรึกษามาได้เนาะขอขอใจฝักกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้เดอ้อ